จะโลกาธิปติสหัมปติ กัตถัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติคาสตาปรชะคชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
อิธานิตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ เอกูนะสัทถีสังวัชรุตตระปัญจสตาธิกานิ ทเวสังวัชระสหัสสานิ อติกันตานิ ปัจจุปันนการวเสนะปนะ สาวะนะมาสสะ ทัสสนัง หินังวารวเสนะปนะ อุทะวาโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุการคณนา สันรเขตภา ติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พรรษา ปัจจุบันสมัยสิงหาคมมาสสุรทินที่ สิบพุทธวาน พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน แห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น มีนัยยะอันท่านสาธุชนทั้งหลายจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วานิโชวะพยังมะคัง อัปปสัทโธมหัทธโน วิสัง ชีวิตุกาโมวะ ปาปานิปริวัชชเย ติ ณ บัดนี้ จักแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อฉลองศรัทธาและประดับสติปัญญาของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มาขนขวายบำเพ็ญบุญกุศล มุ่งมั่นปรารถนาผลบุญเป็นเครื่องค้ำจุนให้ตนประสบความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า พระธรรมเทศนาที่จะนำมาแสดงในโอกาสนี้ มีชื่อเรื่องว่า การหลีกเว้นบาปให้ห่างไกล ตามในพระพุทธนิพนธ์คาถา อันสมเด็จพระบรมศาสดาตรัสไว้ อันมีมาในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย ที่ได้อัญเชิญมาเป็นหัวข้อแห่งพระธรรมเทศนาในเบื้องต้นว่า วานิโชวะพยังมัคคัง เป็นต้น แปลความว่าบุคคลพึงหลีกเว้นบาป ดุจพ่อค้าผู้มีทรัพย์มาก แต่มีพวกน้อย หลีกเว้นทางมีภัย และบุคคลผู้ใคร่มีชีวิตอยู่ เว้นยาพิษฉะนั้น ดังนี้ สมเด็จพระบรมศาสดาได้ตรัสพระคาถานี้ไว้ เพื่อทรงตักเตือนบุคคลทั่วไปให้งดเว้น จากการทำบาปทั้งหลาย อาตมาจะได้อธิบายข้อความแห่งพระพุทธนิพนธ์คาถาตามวาระนี้ หนึ่ง บาปคืออะไร สอง บุคคลจะพึงหลีกเว้นบาปได้อย่างไร สาม พระพุทธเจ้าตรัสพระคาถานี้ปรารภบุคคลผู้ใด ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงตั้งใจ สดับตับฟังข้อความโดยพิสดารสืบต่อไป ประการที่หนึ่งที่ว่า บาปคืออะไรนั้น ขอวิสัชนาดังนี้ คำว่าบาปได้แก่ความชั่ว ซึ่งมีคำเรียกชื่อความชั่วนี้อีกหลายคำเช่น คำว่าทุจริต แปลว่าความประพฤติชั่วทางกายวาจาใจ และคำว่าอกุศล แปลว่าความไม่ฉลาด เพราะการทำความชั่วเป็นการกระทำของคนโง่ ผู้ไม่ฉลาดขาดปัญญา สำหรับคนมีปัญญาเป็นบัณฑิตแล้ว จะไม่ทำความชั่วฉะนั้นเลย เพราะพิจารณาเห็นโทษของความชั่วแล้ว จึงเว้นการทำความชั่วได้ อนึ่งคำว่าบาปคือความชั่วนั้น ย่อมให้ผลคือความทุกข์เดือดร้อนทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เพราะคนที่ทำความชั่วนั้น ผลของความชั่วที่จะได้รับในเบื้องต้นคือความทุกข์เดือดร้อนใจ ยกตัวอย่างเช่น คนทำบาปผิดศีลห้า คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดประเวณี พูดเท็จดื่มน้ำเมา เมื่อเขาทำบาปผิดศีลห้าแล้ว จะได้รับความเดือดร้อนเช่น คนที่ฆ่าผู้อื่น ไม่ว่าจะฆ่าสัตว์หรือฆ่ามนุษย์ก็ตาม เมื่อเขานึกถึงบาปกรรมที่ตนมีความโหดร้ายฆ่าผู้อื่น ย่อมทำให้จิตใจเดือดร้อนกระวนกระวายไม่มีความสุข แม้คนที่ทำบาปลักทรัพย์ของคนอื่น เมื่อนึกถึงบาปกรรมที่ตนไปขโมยทรัพย์ ซึ่งเจ้าของเขาหวงแหน ก็ทำให้จิตใจเดือดร้อนคิดสงสารเจ้าของทรัพย์ ทำให้จิตใจไม่มีความสงบสุข แม้คนที่ทำบาปประพฤติผิดประเวณี คือเป็นคนผู้ผิดลูกผิดเมียของผู้อื่น เมื่อนึกถึงบาปกรรมที่ตนเป็นคนประพฤติสัมสอนในเรื่องทางเพศเช่นนี้ ก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนไม่มีความสงบสุข แม้คนที่ทำบาปพูดเท็จโกหกผู้อื่น เมื่อเขานึกถึงความประพฤติชั่วที่ไปพูดไม่ดีเช่นนี้ ก็ทำให้ได้รับความเดือดร้อนไม่มีความสงบสุข แม้คนที่ทำบาปดื่มสุรายาเมาและสิ่งเสพติดให้โทษต่างๆ เมื่อเสพสิ่งมึนเมาเข้าไปแล้ว ย่อมทำให้จิตใจประมาทขาดสติมัวเมาไม่มีความสงบสุข คนที่ทำบาปผิดศีลห้านี้ เมื่อได้รับผลชั่วในเบื้องต้นคือความทุกข์เดือดร้อนทางใจ ดังกล่าวมาแล้ว ต่อไปยังได้รับผลของความชั่วอื่นๆติดตามมาอีก เช่น ได้รับโทษทางบ้านเมือง มีถูกจำคุกเป็นต้น ดังคนที่ไปทำร้ายร่างกาย หรือฆ่าคนอื่น ต้องถูกจำคุกตามสมควรแก่ความผิดนั้นๆ หรือคนที่ไปลักทรัพย์ของผู้อื่นก็จะถูกลงโทษจำคุกเป็นต้น ท่านสาธุชนทั้งหลายจะเห็นได้ว่าเรื่องการประกอบอาชญากรรมที่ก่อเกิดความเดือดร้อนในสังคมทุกวันนี้ ส่วนมากก็มาจากผู้ที่ไม่มีมีศีลห้านี้เอง ถ้ามนุษย์เรารักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดแล้ว จะไม่มีการฆ่ากัน ลักทรัพย์กัน ผิดลูกผิดเมียกัน โกหกกัน และดื่มเหล้าเมามายขาดสติเช่นนี้เลย เมื่อมนุษย์รักษาศีลห้าแล้ว สังคมมนุษย์ก็จะมีความสงบสุขมากทีเดียว อนึ่ง บาปคือความชั่วนั้น เมื่อให้ผลคือความทุกข์เดือดร้อนในชาตินี้ ดังพรรณนามาแล้วยังให้ผลในชาติหน้าด้วย เช่นคนที่ทำบาปผิดศีลห้ามีการฆ่าสัตว์เป็นต้น เมื่อตายไปย่อมไปเกิดในทุกขติ เช่น เกิดในนรกเป็นต้น ต้องใช้บาปกรรมที่ตนทำไว้ครั้งเมื่อเป็นมนุษย์ ครั้นสิ้นบาปในนรกมาแล้ว เกิดเป็นมนุษย์ก็ยังมาได้รับเศษบาปกรรมจากนรกอีก เช่น คนที่ทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์อีก จะเป็นคนมีอายุสั้น หรือเป็นคนมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่เสมอ คนที่ทำอทินนาทานลักทรัพย์ผู้อื่น เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์อีก จะได้รับผลกรรมคือถูกขโมยทรัพย์สินเงินทองอยู่เสมอ คนที่ทำกาเมสุมิจฉาจารประพฤติผิดลูกผิดเมียผู้อื่น เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์อีก จะได้รับผลกรรมคือเป็นคนมีศัตรูมาก คนที่ประพฤติมุสาวาทพูดเท็จหลอกลวงผู้อื่น เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์อีก จะได้รับผลกรรมคือถูกผู้อื่นหลอกลวงอยู่เสมอ และคนที่เสพสุราเมลัยและสิ่งเสพติดต่างๆ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์อีก จะได้รับผลกรรมคือเป็นคนบ้าใบ้มีปัญญาอ่อน ตามที่อาตมาได้พรรณนามานี้ เพื่อชี้ให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย เข้าใจว่าบาปนั้นก็คือความชั่ว ที่ให้ผลนำความทุกข์เดือดร้อนมาทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ดังอธิบายมา ประการที่สองที่ว่าบุคคลจะหลีกเว้นบาปได้อย่างไร นั้นขอวิสัชนาดังนี้ การหลีกเว้นบาปนั้นก็คือหลีกเว้นให้ห่างไกล ได้แก่ไม่ทำบาปอกุศล ดังที่สมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ หัวใจพระพุทธศาสนาข้อที่หนึ่งว่า สัปปา สัพพปาปัสสะอกรณัง แปลว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง สำหรับหลักธรรมที่เป็นหัวใจพระพุทธศาสนานี้ พระพุทธองค์ทรงประทานไว้ในวันมาฆบูชา มีสามประการคือ สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง หนึ่ง กุศลสูปสัมปทา การทำการบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม หนึ่ง สจิตตปริโยทปนัง การทำจิตของตนให้บริสุทธิ์บริสุทธิ์ผ่องแผ้วจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย หนึ่ง ดังนั้น การไม่ทำบาปจึงเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาข้อหนึ่ง อันหนึ่งมนุษย์เราที่ยังเป็นปุถุชน ซึ่งยังมีกิเลสตัณหาอยู่นั้น มักจะชอบประพฤติชั่วทางกายวาใจอยู่เสมอ เพราะความชั่วที่จะเกิดแก่คนเราก็เกิดจากสามทางคือ ทางกายได้แก่การทำชั่ว ทางวาจาได้แก่พูดชั่ว และทางใจได้แก่คิดชั่ว ดังนั้น พระพุทธองค์จึงทรงสอนให้มนุษย์เราให้หลีกเว้นความชั่วให้ห่างไกล ดังที่ได้อุปมาเรียบเรียงเทียบเคียงว่า เหมือนพ่อค้าที่มีทรัพย์มาก หลีกทางที่มีภัยอันตราย และเหมือนบุคคลที่ต้องการมีชีวิตอยู่ เว้นยาพิษที่เป็นอันตรายแก่ชีวิต ในอุปมาข้อแรก ที่พระพุทธองค์ทรงสอนมนุษย์ให้หลีกเว้นความชั่ว เหมือนพ่อค้ามีทรัพย์มาก หลีกทางที่มีภัยอันตรายนั้น หมายความว่า เมื่อพ่อค้าเดินทางไปค้าขายจะต้องหลีกเล่นเส้นทางที่เป็นอันตราย เช่น ทางมีโจรชุกชุมเป็นต้น และเลือกเส้นทางเดินปลอดภัยจึงจะสามารถเดินทางไปค้าขายทรัพย์สินเงินทองมาก และได้เดินทางกลับบ้านโดยความปลอดภัย แม้ในเรื่องบาปก็เช่นเดียวกัน บุคคลที่ต้องการให้ชีวิตของตนดำเนินไปราบรื่นมีความสุขตลอดไป ก็ต้องพยายามหลีกจากบาปคือความชั่วให้ห่างไกล ไม่ทำความชั่วให้เกิดความเดือดร้อนในชีวิตของตน เหมือนพ่อค้าที่หลีกทางมีอันตรายฉะนั้น สำหรับอุปมาข้อที่สองที่พระพุทธองค์ทรงสอนมนุษย์ให้หลีกเว้นความชั่วเหมือนคนที่ต้องการมีชีวิตอยู่ เว้นยาพิษที่เป็นอันตรายแก่ชีวิตนั้น หมายความว่าคนที่ดื่มยาพิษเข้าไป ยาพิษนั้นจะเข้าไปทำลายชีวิตของตน ดังนั้นจงหลีกให้ห่างไกลจากยาพิษ จงอย่าได้นำยาพิษมาดื่มทำลายชีวิตของตน จึงจะมีชีวิตปลอดภัยเปรียบเหมือนบาปก็เป็นอันตรายแก่ชีวิตของมนุษย์ เพราะบาปคือความชั่วนั้นย่อมฆ่าคนให้ตายจากความดี ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ลูกม้าอัสดรย่อมฆ่าแม่ม้า ขุยไผ่ย่อมฆ่าไม้ไผ่ ผลบาปก็ย่อมฆ่าคนชั่วผู้ทำบาป ตามที่อาตมาได้พรรณนาเรื่องการหลีกเว้นบาปให้ห่างไกลก็มีอรรถาธิบายดังวิสัชนามา ประการที่สามที่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสพระคาถาเรื่องหลีกเว้นบาปนี้ปรารภผู้ใดนั้นขอวิสัชนาดังนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสพระคาถาเรื่องหลีกเว้นบาปนี้ ปรารภพ่อค้าผู้มีทรัพย์มากคนหนึ่ง ในเมืองชื่อว่าพาราณสี ดังที่ท่านเล่าไว้ในคัมภีร์อรรถกถาธรรมบท ดังนี้ ในสมัยครั้งพระพุทธกาลพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ครั้งนั้น พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ณ วัดพระเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถีปรากฏว่าในเมืองสาวัตถีนั้นมีพ่อค้าร่ำรวยทรัพย์มากอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเดินทางไปค้าขายในต่างแดนอยู่เสมอ และมีพวกคณะโจรหนึ่งประมาณห้าร้อยลูก คอยหาโอกาสที่จะดักปล้นทรัพย์ของพ่อค้ามหาเศรษฐีผู้นี้ ในขณะที่เดินทางไปค้าขายแต่ยังไม่ประสบโอกาส จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งพ่อค้าผู้นั้นกำหนดเดินทางไปค้าขายในต่างแดน จึงบรรจุสินค้า เต็มเกวียนห้าร้อยเล่ม แล้วให้คนไปแจ้งแก่ภิกษุ ในวัดพระเชตวันให้ทราบว่า ตนจะจัดกองเกวียนเดินทางไปค้าขายสินค้าในต่างแดน หากมีภิกษุรูปใดจะเดินทางไป ในที่นั้นด้วย ก็ขออาราธนาให้ร่วมเดินทางไปด้วยกัน จะไม่มีลำบาก จะไม่มีความลำบากด้วยเรื่องอาหารบิณฑบาต เพราะตนมีศรัทธาจะถวายอาหารในขณะเดินทางด้วย ภิกษุจำนวนห้าร้อยรูป ผู้มีความประสงค์จะเดินทางไปในต่างแดน เมื่อทราบข่าวเช่นนั้น ก็ได้ร่วมเดินทางอาศัยเกวียนพ่อค้าเป็นพาหนะด้วย ฝ่ายพวกโจรเมื่อได้ทราบข่าวว่า พ่อค้าผู้นั้นออกเดินทางไปค้าขาย จึงพากันไปคอยดักปล้นอยู่ในดง ฝ่ายพ่อค้าผู้มีทรัพย์มากนั้น เมื่อนำกองเกวียนบรรทุกสินค้ามาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งในปากดง ก็ได้พักกองเกวียนปล่อยให้โคได้พักผ่อนสองสามวัน และได้จัดภัตตาหารถวายแก่ภิกษุห้าร้อยรูปที่ร่วมเดินทางมากับตน เมื่อพวกโจรคอยดักปล้นอยู่ เห็นพ่อค้าชักช้าอยู่ จึงส่งบุรุษคนหนึ่งให้ไปสืบวันที่พ่อค้าจะเดินทาง บุรุษผู้นั้นก็ไปยังหมู่บ้านนั้น ถามสหายของตนคนหนึ่งว่า พ่อค้าจะออกเดินทางเมื่อไหร่ สหายผู้นั้นก็ตอบว่า อีกสองสามวัน พ่อค้าจะเดินทางแล้ว เขาย้อนถามบุรุษคนนั้นว่า ทำไมจึงมาถามวันเดินทางของพ่อค้า ก็ได้รับคำตอบว่า มีโจรห้าร้อยคนคอยดักปล้นพ่อค้าผู้นี้อยู่ในดง สหายผู้นั้นก็เร่งให้บุรุษผู้เป็นฝ่ายโจรรีบกลับไปบอกพวกโจรเพื่อเตรียมปล้นพ่อค้า เศรษฐีจะเดินทางเร็วๆนี้ ครั้นสหายผู้นั้นส่งบุรุษผู้เป็นฝ่ายโจรกลับไปแล้ว ก็มาคิดว่าเราจะเข้ากับฝ่ายโจรหรือฝ่ายหรือจะเข้ากับฝ่ายพ่อค้าดีหนอ แล้วก็ตัดสินใจเข้ากับฝ่ายพ่อค้า เพราะเห็นว่าฝ่ายพ่อค้ามีจำนวนภิกษุห้าร้อยรูปอาศัยมาด้วย หากพ่อค้าถูกปล้น เราภิกษุก็จะได้รับความเดือดร้อนมาก เขาจึงเข้าไปหาพ่อค้าถามถึงวันเดินทาง เมื่อทราบข่าวว่าพ่อค้าจะเดินทางในวันที่สาม เขาจึงเตือนพ่อค้าว่าอย่าเดินทางในวันนั้น เพราะมีพวกโจรคอยดักปล้นอยู่ในดง พ่อค้าเชื่อถ้อยคำของเขา จึงบอกเขาว่าถ้ามีอันตรายเช่นนั้น เขาจะไม่เดินทางไปในทางที่มีโจรคอยดักปล้นอยู่ แต่จะเดินทางกลับบ้าน ฝ่ายพวกโจรห้าร้อยคนซึ่งรอคอยดักปล้นอยู่ ไม่เห็นพ่อค้าเดินทางมาสักที จึงส่งบุรุษคนเดิมให้ไปสืบข่าวการเดินทางของพ่อค้า บุรุษผู้นั้นได้ไปสืบข่าวทราบว่าพ่อค้าจะเดินทางกลับบ้าน จึงกลับมาบอกพวกโจรฝ่ายพวกโจรก็พากันไปดักปล้นในเส้นทางที่พ่อค้าจะกลับบ้าน ฝ่ายพ่อค้าก็ได้รับรายงานจากชายผู้สอดแนมฝ่ายตนว่า พวกโจรกำลังรอคอยดักปล้นอยู่ในเส้นทางที่จะกลับบ้าน เมื่อพ่อค้าเศรษฐีได้ทราบว่าจะมีภัยเกิดขึ้น หากเดินทางกลับบ้าน เขาจึงตัดสินใจว่าจะหยุดพักกลองเกวียนอยู่ในที่นั้นสักระยะหนึ่งก่อน จะยังไม่ยอมเดินทางกลับบ้าน และไม่เดินทางไปค้าขายในต่างแดน เพราะการพักแรมอยู่ในที่นี้จะมีความปลอดภัยกว่าการออกเดินทาง เมื่อตัดสินใจดังนั้นแล้ว พ่อค้าเศรษฐีก็แจ้งข่าวแก่เหล่าภิกษุห้าร้อยรูปว่า ตนกำลังถูกพวกโจรดักปล้น หากออกเดินทางจึงตัดสินใจพักกองเกวียนบรรทุกสินค้าอยู่ในที่นี้เป็นเวลาหลายวัน เมื่อเขาเห็นว่าเป็นการปลอดภัยแล้ว จึงจะเดินทางกลับบ้าน สำหรับพระคุณเจ้าทั้งหลาย จะพักอยู่ในที่นี้หรือจะเดินทางกลับวัดเองก็แล้วแต่ความพอใจ บรรดาภิกษุทั้งหมดนั้น จึงขอลาพ่อค้าเดินทางกลับวัดพระเชตวันก่อน เมื่อเดินทางถึงวัดแล้ว ภิกษุเหล่านั้นก็ได้ไปถวายบังคมพระพุทธเจ้า กราบทูลเรื่องราวที่พ่อค้ากำลังถูกพวกโจรคอยดักปล้น จึงพักกองเกวียนอยู่ในป่า ยังไม่ออกเดินทางกลับมา พวกตนจึงได้ลาพ่อค้าเดินทางกลับมาก่อน เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องราวที่เกิดแก่พ่อค้าแล้ว จึงทรงประทานโอวาทแก่ภิกษุเหล่านั้นว่า พ่อค้าผู้มีทรัพย์มาก หลีกเว้นเส้นทางที่มีโจรซึ่งเป็นอันตราย และบุรุษผู้ใคร่จะมีชีวิตอยู่ หลีกเว้นยาพิษร้ายแรงที่เป็นอันตรายแก่ชีวิตฉันใด แม้เรื่องบาปก็เป็นอันตรายแก่บุคคลผู้ปรารถนาความปลอดภัยของชีวิต ก็ต้องหลีกเว้นจากบาปเช่นกัน แล้วสมเด็จพระทศพลก็ตรัสพุทธนิพันธคาถาว่า วานิโชวะ พยังมัคคังเป็นต้น ซึ่งแปลความว่าบุคคลหลีกเว้นบาป ดุจพ่อค้าที่มีทรัพย์มากแต่มีพวกน้อย หลีกเว้นทางที่มีภัย และบุคคลผู้ใคร่มีชีวิตอยู่ เว้นยาพิษฉะนั้น พระคาถานี้อาตมาได้ยกขึ้นมาเป็นหัวข้อแห่งพระธรรมเทศนา และได้อธิบายข้อความให้ท่านสาธุชนทั้งหลายเข้าใจอย่างละเอียดแล้ว เมื่อจบพระธรรมเทศนาเหล่าภิกษุห้าร้อยรูปที่มาเฝ้าพระพุทธเจ้าเหล่านั้น ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ อาตมาได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องการหลีกเว้นบาปให้ห่างไกล มีนัยดังแสดงมา ขอให้ท่านสาธุชนจงปฏิบัติตนให้ ห่างไกลจากบาป ซึ่งเป็นภัยอันตรายต่อชีวิต และจงประคับประคองจิตและกายวาจาของตน ให้ประพฤติอยู่ใน ทางบุญกุศลสัมมาปฏิบัติ จึงจัดว่าได้มาประกอบคุณงามความดี ซึ่งจะมีผลอำนวยความสุขแก่ตนทั้งในภพนี้ และสัมปรายภพภายภาคเบื้องหน้า มีอรรถาธิบายดังวิสัชนามาด้วยประการฉะนี้ ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาขออาราธนาพระ ศรีคุณพระรัตนตรัยและอำนาจบุญกุศลใดๆ ที่ทุกท่านร่วมกันบำเพ็ญ มาในโอกาสนี้ จงมีพลานุภาพปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้ปราศจากโรคาพาธ และจงประสบความสมหมายในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาอันเป็นไปโดยชอบธรรมทุกประการ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้